วันนี้ผมจะมาเล่าชีวิตของราชาอสูรคิบุสึจิมุซันให้ฟังกันครับ
AniKub。
ถ้าเพื่อนๆชอบดูคลิปของ AniKub และอยากสนับสนุนช่องของพวกเรา ตอนนี้ผมได้เปิดระบบสมาชิกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือ AniKub ให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาเยอะๆ ได้โดยการกดจอยหรือว่ากดส่ง Super Thanks ด้านล่างกันเข้ามาได้เลย ไปดูเนื้อหากันดีกว่านะครับ มุซันเกิดมาเป็นเด็กที่อ่อนแอมากๆ หัวใจของเขาหยุดเต้นไปหลายต่อหลายครั้งตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่ หรือว่าขณะตอนที่คลอดออกมาแล้วนะครับ มุซันก็ยังไม่มีแม้แต่ชีพจร แล้วก็ไม่หายใจ จนคนที่บ้านเนี่ยคิดว่ามุซันไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในขณะที่กำลังจัดงานศพอยู่วินาทีสุดท้ายตอนที่กำลังจะจุดไฟเผา มุซันก็ร้องออกมาเป็นครั้งแรกเหมือนพยายามจะบอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แต่ถึงจะรอดจากตอนเด็กมาได้นะครับ พอโตมาความอ่อนแอของร่างกายมันก็ไม่ได้หายไป มุซันป่วยเป็นโรคที่ทำให้เขามีอายุขัยได้ไม่เกิน ยี่สิบ ปี และมุซันก็โตมาเป็นคนที่นิสัยเสียมากๆนะครับ หงุดหงิดง่าย อารมณ์ร้อน แล้วก็พูดจาแย่สุดๆ ขณะภรรยาที่แต่งเข้ามาเนี่ยถึงขั้นจบชีวิตตัวเองไปถึง ห้า คน ในตอนนั้นเขาได้รับการดูแลจากหมอใจดีท่านหนึ่งนะครับที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาสามารถยื้อชีวิตออกไปได้ แต่ว่าเพราะความโมโหที่ไม่หายป่วยสักที มุซันก็เลยพลั้งมือจัดการหมอคนนั้นไปนะครับ และหลังจากนั้นไม่นานก็มารู้ตัวว่ายาที่เพิ่งได้รับมาจากหมอเนี่ยสามารถรักษาเขาได้ มุซันกลับกลายมาเป็นคนที่แข็งแรงมากๆนะครับ แต่ผลข้างเคียงของมันก็คือเขาไม่สามารถอยู่ภายใต้แสงอาทิตย์ได้ มุซันรู้ตัวเลยถ้าเกิดว่าเขาโดนแดดเนี่ยร่างกายของเขาต้องสลายไปแน่ๆ และอีกเรื่องก็คือเขาเริ่มมีความต้องการอยากกินเลือดของมนุษย์ และยานี้นี่เองนะครับที่เปลี่ยนมุซันจากมนุษย์ให้กลายเป็นอสูร มุซันรู้สึกว่าการกินเลือดเนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่เขาต้องจัดการ แต่เรื่องแสงแดดต่างหากที่ทำให้เขาโมโหมากๆ เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันน่าขายหน้าที่ออกไปไหนไม่ได้ตอนกลางวัน ตั้งแต่นั้นมุซันก็เลยเฝ้าฝันอยากได้ร่างกายที่ทนแสงแดดได้มาตลอดนะครับ มุซันทั้งศึกษาและก็พิจารณาส่วนประกอบต่างๆของยาที่ได้รับมาจากหมอใจดีท่านนั้นอย่างละเอียด ทำให้ได้รู้ว่ายาที่ตัวเองได้รับมายังอยู่ในขั้นทดลองเท่านั้น เขาได้ไม่รู้วิธีการทำยานี้ขึ้นมานะครับ แต่รู้ว่ายาตัวนี้ถูกเรียกว่ายาดอกฮิกังสีน้ำเงิน ไม่นานมุซันก็เริ่มชินกับพลังอสูรที่ได้รับมานะครับ และหนึ่งในพลังที่มุซันใช้ได้ มันเรียกว่ามนต์อสูรโลหิตที่ทำให้มุซันสามารถควบคุมเซลล์ต่างๆของร่างกายตัวเอง จนมุซันเนี่ยสร้างให้ตัวเองมีหัวใจเจ็ดดวงกับสมองห้าอันขึ้นมานะครับ เพื่อเพิ่มขีดจำกัดให้ร่างกาย หลังจากนั้นเขาก็พยายามตามหาดอกฮิกังสีน้ำเงินที่เป็นส่วนผสมของยาไปทั่วญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่ว่าก็หาไม่เจอ คนเดียวที่น่าจะรู้ว่าดอกไม้นี้อยู่ที่ไหนก็น่าจะมีแค่หมอที่ตัวเองจัดการไปกับมือเท่านั้น มุซันก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับ เขาใช้พลังของตัวเองเพื่อเคลื่อนไหวตามหาสองสิ่งมานานเป็นร้อยปี หนึ่งเลยก็คือดอกฮิกังสีน้ำเงิน สองก็คือการสร้างอสูรที่เอาชนะแสงอาทิตย์ได้ จากการทดลองเปลี่ยนคนเป็นอสูรมาเรื่อยๆ ผ่านการให้เลือดของมุซันกับคนคนนั้น ในช่วงเวลาหลายร้อยปีมุซันสร้างอสูรไปเยอะมากๆนะครับ และในจำนวนอสูรพวกนั้นเนี่ยมันก็จะมีอสูรที่แข็งแกร่งที่สุด สิบสอง ตนที่รับคำสั่งจากมุซันโดยตรงให้ทำภารกิจสำคัญต่างๆ ที่เรียกว่าอสูรสิบสองจันทรา อสูรสิบสอง ตัวนี้จะแข็งแกร่งเป็นพิเศษเลยนะครับ ไล่จากข้างขึ้นที่หนึ่งที่เก่งที่สุดไปจนถึงข้างแรมที่หกที่อ่อนแอที่สุด และมุซันเนี่ยเป็นคนที่ถนัดอ่านความคิดลบๆในตัวคนอื่นมากๆอยู่แล้วนะครับ เขามักจะใช้ทักษะนี้เข้าไปพูดคุย แล้วก็เปลี่ยนคนพวกนั้นให้กลายเป็นอสูร แต่ว่าในช่วงเวลาหลายร้อยปีที่มีอสูรออกมาทำร้ายคนเยอะขึ้นนะครับ เลยทำให้มีกลุ่มคนที่รวมตัวกันขึ้นมา เพื่อตามสู้กับอสูรแล้วก็ตามล่าตัวมุซัน เป็นกลุ่มของนักดาบที่เรียกตัวเองว่าหน่วยนักล่าอสูร และเหมือนกับอสูรนะครับ นักล่าอสูรที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษเนี่ยจะถูกเรียกว่าเสาหลักที่เป็นคนที่มีทักษะเก่งกว่านักล่าอสูรทั่วไป จนวันหนึ่งในตอนที่มุซันกำลังเดินทางกับอสูรที่ชื่อว่าทามายะนะครับมุซันได้เจอเข้ากับนักล่าอสูรที่มีปานรูปไฟบนหน้าผากกับห้อยต่างหูรูปคล้ายไพ่คนหนึ่งเข้ามุซันที่เห็นผู้ชายคนนั้นแวบแรกก็รู้เลยนะครับว่าเขาเป็นนักล่าอสูรก็เลยพูดปัดๆขึ้นมาว่าข้าหมดความสนใจกับพวกนักล่าอสูรแล้วก่อนที่มุซันจะเปลี่ยนแขนของตัวเองเป็นแส้เพื่อจัดการผู้ชายคนนั้นแต่ว่ามุซันก็ต้องตกใจนะครับเพราะว่านอกจากนักล่าอสูรคนนั้นจะหลบการโจมตีของเขาได้นักล่าอสูรคนนั้นยังเข้ามาฟันจนมุซันบาดเจ็บสาหัสเป็นครั้งแรกตั้งแต่กลายมาเป็นอสูรนอกจากจะโดนโจมตีจนเจ็บหนักแล้วตัวแผลที่เขาโดนฟันเนี่ยก็ไม่ฟื้นฟูเหมือนปกติด้วยมุซันทำอะไรไม่ถูกนะครับจนทำได้แค่ประคองหัวของตัวเองไม่ให้ร่วงลงมาและก่อนที่จะทำอะไรต่อนักล่าอสูรคนนั้นก็เดินเข้ามาถามกับมุซันว่าเจ้าคิดว่าชีวิตคืออะไรมุซันไม่ได้ตอบอะไรออกไปนะครับในตอนนี้มุซันทั้งตกใจและก็โกรธจัดจนหน้าแดงไปหมดส่วนทามายโยที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยก็ไม่ได้คิดจะเข้ามาช่วยเหลือเขานะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะแสดงท่าทีอยากให้เขาโดนนักล่าอสูรคนนี้จัดการซะด้วยซ้ำพอนักล่าอสูรคนนั้นเดินเข้ามาตั้งใจจะปิดจ็อบมุซันที่เห็นว่าถ้าตัดสินใจสู้ต่อตัวเองน่าจะไม่รอดแน่ๆเขาก็เลยตัดสินใจระเบิดแยกร่างของตัวเองออกมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเพื่อหลบหนีนะครับแต่ว่านักล่าอสูรคนนั้นก็ทำลายชิ้นเนื้อของมุซันไปจนเกือบหมดจนทำให้มุซันที่หนีรอดออกมาได้ในอ่อนแอมากๆส่วนทามายโยที่อยู่ตรงนั้นก็หลุดจากการควบคุมนะครับแล้วก็หนีหายตัวไปและบาดแผลจากการโจมตีครั้งนี้ของนักล่าอสูรก็ฝังความกลัวให้กับมุซันแบบสุดๆเหตุการณ์นี้ทำให้มุซันต้องใช้เวลาหลายร้อยปีหลังจากนั้นเพื่อฟื้นฟูพลังของตัวเองนะครับและหลังจากที่รอดมาได้มุซันก็เริ่มที่จะไล่จัดการกับนักล่าอสูรที่มีพลังและก็ดาบเหมือนกับนักล่าอสูรคนนั้นแล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยมุซันก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนวิธีการเคลื่อนไหวของตัวเองเป็นการเนียนเข้าไปแทรกซึมอยู่กับคนธรรมดาด้วยร่างกายหลายๆแบบเช่นปลอมตัวเป็นเด็กที่อยู่ในครอบครัวทำธุรกิจเกี่ยวกับยาสมุนไพรเพื่อตามหาข้อมูลแล้วก็ทดลองสร้างยาดอกฮิกังสีน้ำเงินปลอมเป็นเกอิชาสาวเพื่อเอาไว้รวบรวมข้อมูลข่าวสารต่างๆแล้วก็ออกคำสั่งพวกมนุษย์เพื่อตามหาดอกฮิกังสีน้ำเงินในช่วงกลางวันหรือว่าสวมรอยเป็นผู้ชายที่เป็นเศรษฐีนะครับเพื่อสูบเงินหลายร้อยปีหลังจากนั้นนะครับมุซันในร่างผู้ชายที่กำลังเดินอยู่กับครอบครัวในย่านอาซาคุสะอยู่ๆก็มีเด็กที่ไหนก็ไม่รู้วิ่งเข้ามาจับเขาทางด้านหลังมุซันหันไปเห็นเด็กคนหนึ่งที่น่าจะเป็นนักล่าอสูรกำลังหยิบดาบขึ้นมาเตรียมโจมตีนะครับแต่ว่าเด็กผู้หญิงที่เขาอุ้มอยู่ในมือก็หันมาถามซะก่อนว่าใครล่ะคะคุณพ่อมุซันก็เลยตีเนียนถามนักล่าอสูรคนนั้นไปนะครับว่ามีธุระอะไรกับผมล่ะครับและตอนนั้นผู้หญิงที่ดูเหมือนจะเป็นคุณแม่ของเด็กคนนั้นก็เดินเข้ามาพอดีทำให้นักล่าอสูรคนนั้นตกใจมากๆนะครับที่เห็นมุซันเนียนปะปนอยู่กับมนุษย์มุซันที่เห็นจังหวะก็เลยเอื้อมมือไปโจมตีคนแถวนั้นและก็เปลี่ยนผู้ชายคนหนึ่งให้กลายมาเป็นอสูรเพื่อสร้างความวุ่นวายแล้วก็ผู้ชายโชคร้ายที่โดนเปลี่ยนไปเป็นอสูรก็เข้าโจมตีภรรยาตัวเองที่อยู่ใกล้ๆทันทีนะครับนักล่าอสูรพอเห็นแบบนั้นก็กระโดดเข้าไปกดผู้ชายคนนั้นเอาไว้ก่อนที่จะหันหน้ามาหามุซันแล้วก็ตะโกนใส่ว่าเขาจะจัดการกับมุซันให้ได้ในตอนนั้นมุซันที่เห็นหน้าของนักล่าอสูรคนนั้นก็ตกใจขึ้นมานะครับเพราะว่าที่หูของเด็กคนนั้นมันมีต่างหูที่เหมือนกับผู้ชายที่เกือบจะจัดการเขาได้เมื่อหลายร้อยปีก่อนเอาไว้ด้วยภาพต่างๆในอดีตเริ่มย้อนกลับมาจนมุซันเนี่ยอยากที่จะจัดการกับนักล่าอสูรคนนี้ในตอนนั้นมุซันที่เห็นว่าวุ่นวายพอแล้วก็เลยลากภรรยากับลูกออกมานะครับแล้วบอกว่าเขาจะแยกตัวไปคุยกับตำรวจสักหน่อยหลังจากที่แยกตัวมามุซันก็เรียกอสูรสองตัวออกมาแล้วออกคำสั่งให้ไปจัดการกับนักล่าอสูรที่มีต่างหูรูปไพ่คนนั้นนะครับแต่ว่าอสูรสองตัวนั้นเนี่ยก็โดนนักล่าอสูรที่เป็นเป้าหมายจัดการแถมนักล่าอสูรคนนั้นก็เก่งขึ้นนะครับจนยกพวกไปจัดการกับอสูรข้างแรมที่ห้าลงได้ด้วยมุซันที่รู้ถึงการเคลื่อนไหวของอสูรที่สร้างขึ้นทุกตัวก็ไม่พอใจนะครับเขาเลยใช้ให้อสูรข้างขึ้นตัวหนึ่ง summon อสูรข้างแรมที่เหลือเข้ามาในมิติพิเศษที่ชื่อว่าปราสาทไร้ขอบเขตสักพักมุซันก็ออกมานะครับแล้วก็บอกว่าเขาไม่พอใจมากๆที่รุยอสูรข้างแรมที่ห้าโดนจัดการไปแล้วแล้วก็ถามอีกว่าทำไมพวกข้างแรมถึงได้อ่อนแอกันขนาดนี้ร้อยกว่าปีมานี้ไม่เคยมีอสูรข้างขึ้นโดนนักล่าอสูรจัดการเลยมันมีแต่ข้างแรมนี่แหละที่เปลี่ยนคนไม่หยุดแล้วยิ่งพวกข้างแรมออกอาการที่มุซันเห็นแล้วไม่พอใจ ก็เลยจัดการกินพวกที่เหลือไปจนหมดนะครับเหลือแค่เพียงอสูรข้างแรมที่หนึ่งที่ชื่อเอ็นมุมุซันถูกใจท่าทีของเอ็นมุมากๆนะครับจนเลือกที่จะแบ่งเลือดให้เพิ่มแล้วบอกว่าให้ไปจัดการกับนักล่าอสูรที่มีต่างหูรูปไพ่คนเดิมก่อนที่จะส่งเอ็นมุไปทำภารกิจแต่ว่ารู้ตัวอีกทีเอ็นมุก็โดนนักล่าอสูรที่เป็นเป้าหมายจัดการอยู่ดีนะครับแล้วหลังจากนั้นมุซันก็มาเจอกับอสูรข้างขึ้นที่สามที่ชื่ออาคาสะเข้ามารายงานภารกิจอาคาสะบอกเขาว่ายังตามหาข้อมูลเกี่ยวกับดอกฮิกังสีน้ำเงินไม่เจอแต่ว่าสามารถจัดการเสาหลักไปได้หนึ่งคนมุซันที่ได้ฟังก็ของขึ้นทันทีนะครับเพราะว่าเอ็นมุเพิ่งโดนจัดการไปแล้วอาคาสะเนี่ยก็ทำงานไม่ได้ดั่งใจอีกมุซันหันไปถามอาคาสะว่าแกอีแค่เสาหลักคนเดียวจะยื่นอะไรนักหนายังเหลือนักล่าอสูรตรงนั้นอีกตั้งสามคนไม่ใช่หรือไงทำไมไม่จัดการไปด้วยแล้วพอโมโหมุซันก็บังคับเซลล์ในร่างกายของอาคาสะก่อนที่จะบอกกับอาคาสะว่าให้อาคาสะไปให้พ้นๆอสูรข้างขึ้นนี่ก็ตกต่ำลงเหมือนกันสินะแล้วหลังจากนั้นไม่นานมุซันก็ต้องหัวร้อนอีกรอบนะครับเพราะว่าอสูรข้างขึ้นที่หกก็โดนนักล่าอสูรจัดการไปได้มุซันเลยต้อง summon อสูรข้างขึ้นทุกตนเข้ามาในปราสาทไร้ขอบเขตเหมือนพวกข้างแรมก่อนหน้านี้นะครับและภาพก็วนเดิมๆอีกรอบมุซันเรียกข้างขึ้นทุกคนมาด่าแล้วบอกว่าเขาเริ่มที่จะไม่รู้แล้วว่าจะมีพวกอสูรข้างขึ้นไปทำไมนอกจากจะอ่อนแอจนโดนจัดการในรอบหลายร้อยปีแล้วดอกฮิกังสีน้ำเงินก็ตามหาไม่เจอตระกูลอุบุยาชิกิที่เป็นหัวหน้าหน่วยของนักล่าอสูรก็หาไม่เจอทำไมภารกิจที่ให้ไปเป็นร้อยปีแล้วมันถึงไม่สำเร็จสักอย่างเลยจนมีอสูรข้างขึ้นที่ห้าที่ชื่อเกียโกะพูดขึ้นมานะครับว่าเขามีข้อมูลที่จะทำให้ความฝันของมุซันเป็นจริงมุซันที่โมโหเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เลยไปหยิบหัวของเกียโกะขึ้นมาแล้วก็บอกว่าตอนนี้เขากำลังหงุดหงิดสุดๆเพราะงั้นอย่าพูดอะไรแบบขอไปทีกับข้อมูลที่ยังไม่ได้ตรวจสอบนะก่อนที่จะส่งเกียโกะกับอสูรข้างขึ้นที่สี่ที่ชื่อฮังเทนงูไปทำภารกิจแต่ภารกิจที่ว่าก็ทำให้เกียโกะกับฮังเทนงูโดนนักล่าอสูรตบแตกกันไปรายตัวอยู่ดีนะครับแต่รอบนี้มุซันไม่ได้โมโหเพราะว่าตอนที่ฮังเทนงูโดนจัดการมุซันได้เห็นแล้วว่าในที่สุดสิ่งที่เขาตามหามาตลอดก็เกิดขึ้นสักทีในตอนนั้นมุซันได้เห็นว่าน้องสาวของนักล่าอสูรที่ใส่ต่างหูได้กลายเป็นอสูรที่ถูกเลือกและก็สามารถมีร่างกายที่ยืนอยู่กลางแสงแดดได้มุซันดีใจมากๆนะครับแล้วก็รับรู้เรื่องราวผ่านเซลล์ของพวกฮังเทนงูตอนที่ต่อสู้ว่าเด็กที่เป็นอสูรคนนั้นชื่อว่าคามาโดะเนซึโกะแล้วก็พี่ชายที่เป็นนักล่าอสูรเนี่ยชื่อว่าคามาโดะทันจิโร่หรือว่าก็คือเด็กที่มาหาเรื่องเขาที่ย่านอาซากุสะนั่นแหละมุซันเลิกปลอมตัวเป็นเด็กและกลับร่างเป็นผู้ชายทันทีนะครับตอนนี้เขาไม่มีความจำเป็นต้องเนียนปะปนกับมนุษย์เพื่อตามหาดอกฮิกังสีน้ำเงินอีกแล้วเขาเปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นที่เนซึโกะจังแทนมุซันสั่งให้อสูรข้างขึ้นที่สี่ที่ชื่อนาคิเมะใช้มนต์อสูรโลหิตตามหาฐานที่ตั้งของพวกนักล่าอสูรจนนาคิเมะสามารถที่จะติดตามแล้วก็ระบุตำแหน่งของพวกนักล่าอสูรได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มุซันสามารถที่จะประมาณตำแหน่งของพวกเนซึโกะและก็ตระกูลอุบุยาชิกิได้พอได้ข้อมูลจนพอใจมุซันก็บุกเข้าไปในบ้านของตระกูลอุบุยาชิกิด้วยตัวเองนะครับจนได้เจอเข้ากับอุบุยาชิกิคางายะผู้นำของหน่วยนักล่าอสูรมุซันเห็นคางายะในสภาพที่ป่วยใกล้จะจากไปเต็มทีนะครับพร้อมกับลูกแล้วก็ภรรยามุซันกับคางายะได้คุยกันจนมุซันได้รู้ว่าตัวเขาเองกับตระกูลอุบุยาชิกิเนี่ยเกี่ยวข้องกันตามสายเลือดคางายะได้เล่าว่าตระกูลของเขาอายุไม่ยืนเลยเพราะว่าได้มาให้กำเนิดอสูรแบบมุซันขึ้นมาเลยทำให้ครอบครัวเนี่ยมีคำสาปติดต่อมาด้วยมุซันที่ยืนฟังอยู่ก็พูดสวนออกไปนะครับว่าอาการป่วยมันทำให้สมองไม่ปกติแล้วหรือไงพวกนี้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเวรกรรมเลยสักนิดมุซันบอกว่าเพราะว่าตลอดหลายร้อยหลายพันปีมานี้ตัวเขาไม่เคยได้รับบทลงโทษจากสวรรค์เลยไม่เคยเห็นแม้แต่พระเจ้าหรือว่าพระพุทธเจ้าทั้งนั้นและพอพูดเสร็จมุซันก็โดนคางายะถามขัดขึ้นมานะครับว่าตัวเขาฝันถึงความเป็นอมตะและก็ร่างกายที่สมบูรณ์แบบใช่ไหม มุซันที่ได้ฟังก็ตอบว่าใช่นะครับขอแค่ได้ตัวเนซึโกะจังมาทุกอย่างก็จะกลายเป็นจริงมุซันโดนคางายะบอกอีกว่าสุดท้ายแล้วฝันของเขาจะไม่มีทางเป็นจริงเพราะต่อให้วันนี้มุซันจะจัดการคางายะได้หน่วยพิฆาตอสูรก็จะไม่เปลี่ยนไปและสุดท้ายมุซันก็โดนคางายะเตือนว่าเขาได้ไปปลุกสิ่งที่คนจะหลับไหลตลอดกาลขึ้นมาแล้วนะครับนั่นคือเหล่ามนุษย์ที่พร้อมจะทำลายตัวมุซันและก็มุ่งมั่นจะทำมันต่อไปต่อให้จะไม่มีผู้ชายที่ชื่อว่าอุบุยาชิกิคางายะก็ตามแล้วในตอนสุดท้ายมุซันก็โดนคางายะถามออกมายิ้มๆว่าแต่กลับกันเนี่ยถ้าเกิดว่ามุซันโดนจัดการอสูรทั้งหมดจะต้องหายไปใช่ไหมมุซันยิ่งฟังยิ่งหงุดหงิดนะครับแล้วก็ตั้งใจจะเข้าไปจัดการกับคางายะให้มันจบๆไปในตอนนั้นคางายะพูดขอบคุณขึ้นมานะครับก่อนที่ทั้งคฤหาสน์ที่คางายะอยู่จะระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงมุซันที่รู้ตัวว่าติดกับก็ตกใจมากๆนะครับเขาไม่คิดว่าคางายะจะใจกล้าพลีชีพตัวเองขนาดนี้แถมใบหน้าในตอนสุดท้ายที่เห็นเนี่ยยังไม่มีความลังเลเลยแม้แต่นิดเดียวทั้งๆที่ใกล้ๆเนี่ยก็มีทั้งเมียแล้วก็ลูกๆอยู่ด้วยรู้ตัวอีกทีมุซันก็โดนหยุดการเคลื่อนไหวเอาไว้นะครับและหลังจากนั้นไม่นานทามายโยก็พุ่งเข้ามาโจมตีมุซันของขึ้นทันทีที่เห็นทามายโยนะครับก่อนที่จะตะโกนถามว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่สายตาของมุซันก็พยายามตามหาเหตุผลนะครับว่าทำไมทามายโยถึงเข้ามาโจมตียอมลงทุนเสี่ยงออกมาเจอเขาทั้งๆที่หลบซ่อนไปเป็นร้อยปีเพื่ออะไรในตอนนั้นทามายโยยิ้มออกมาแล้วก็บอกว่าดูดซึมมือของเธอเข้าไปแล้วสินะพร้อมกับบอกว่าสิ่งที่เธอกำเอาไว้มันคือยาที่ทำให้มุซันกลับไปเป็นมนุษย์จนในที่สุดบรรดาเสาหลักทุกคนก็มาถึงคฤหาสน์ที่เพิ่งระเบิดไปนะครับมุซันโดนเสาหลักทุกคนพร้อมใจกันเข้ามาโจมตีจนสุดท้ายมุซันก็ตัดสินใจใช้พลังของนาคิเมะส่งเสาหลักทุกคนเข้ามาในปราสาทไร้ขอบเขตพวกนักล่าอสูรทุกคนโดนจับแยกกันไปคนละทิศคนละทางในปราสาทไร้ขอบเขตนะครับมุซันเองก็เข้ามาเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นรังไหมขนาดใหญ่เพื่อวิเคราะห์ยาที่ทามโยใช้โจมตีระหว่างที่มุซันกำลังวิเคราะห์ยาพวกเสาหลักก็ได้ทยอยจัดการกับอสูรข้างขึ้นทุกอันดับไปจนหมดนะครับส่วนนักล่าอสูรคนอื่นๆเนี่ยก็ค้นหาจนเจอรังไหมของมุซันจนได้แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลยนะครับมุซันก็กระโดดออกมาจากรังไหมนั้นร่างกายของเขาเปลี่ยนไปนะครับกลายเป็นร่างที่พร้อมต่อสู้เต็มที่แล้วมุซันก็ไล่จัดการกับนักล่าอสูรทุกคนตรงนั้นจนหมดมุซันบอกขอบคุณผู้นำตระกูลอุยาชิกิที่ส่งอาหารมาให้ถึงที่แล้วก็จัดการกับทามโยที่คามืออยู่ให้มันจบๆไปก่อนที่จะตัดสินใจว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของหน่วยพิฆาตอสูรทุกคนมุซันไล่ล้างบางนักล่าอสูรไปเรื่อยๆนะครับจนไปเจอเข้ากับทันจิโร่ที่มาพร้อมกับเสาหลักคนหนึ่งมุซันที่เห็นก็เริ่มจะเซ็งแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าพวกทันจิโร่เนี่ยจะดื้อด้านไปถึงไหนทำไมไม่ยอมไปใช้ชีวิตปกติจะมายุ่งกับเขาทำไมเพราะว่าเขาเริ่มเบื่อที่จะทำอะไรพวกนี้เต็มทีแล้วมุซันบอกว่าการโดนเขาจัดการเนี่ยมันไม่ต่างอะไรจากการเจอภัยพิบัติไม่ต่างอะไรจากการเจอแผ่นดินไหวไฟไหม้หรือว่าภัยธรรมชาติจะโกรธแค้นอะไรนักหนาแล้วก็ถามด้วยว่าตัวข้าเองปล่อยให้มีชีวิตอยู่เนี่ยก็บุญแค่ไหนแล้วพอพวกทันจิโร่ได้ฟังก็ของขึ้นทันทีนะครับก่อนที่ทั้งสองคนจะเริ่มฟัดกันพลังของมุซันในร่างนี้มันเยอะมากๆนะครับพวกทันจิโร่ก็เลยทำได้แค่หลบไปหลบมาเท่านั้นมุซันโจมตีต่อเนื่องจนสุดท้ายทันจิโร่ก็พลาดท่าเสียตาไปหนึ่งข้างระหว่างที่ต่อสู้กันมุซันก็บอกว่าเสาหลักที่ใส่เสื้อคลุมลายทางกับเสาหลักผู้หญิงโดนจัดการไปแล้วทำให้พวกทันจิโร่ตกใจมากๆจนเกือบจะเสียจังหวะความเหนื่อยล้าทำให้มุซันเริ่มไล่ต้อนทันจิโร่ได้เรื่อยๆนะครับและในจังหวะที่กำลังจะจัดการกับทันจิโร่ได้เสาหลักที่คิดว่าโดนนาคิเมะจัดการไปแล้วก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้มาหยุดการโจมตีของเขาเอาไว้แถมเสาหลักที่มีผ้าปิดปากก็ยังมาหิ้วทันจิโร่หลบการโจมตีไปได้ด้วยมุซันที่เห็นก็เดือดออกมานะครับว่าทำไมคนที่เขาเห็นว่าโดนจัดการไปแล้วถึงยังอยู่และในตอนนั้นเองที่อยู่ๆปราสาทไร้ขอบเขตก็สั่นขึ้นมานะครับทั้งปราสาทเหมือนถูกใครบางคนบังคับให้พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆมุซันพยายามตามหาเหตุผลนะครับจนเขาไปเห็นว่ามันมีอสูรเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเขาเข้าไปควบคุมนาคิเมะเอาไว้มุซันก็เลยเอาพลังของตัวเองควบคุมสวนกลับไป แต่ว่าในตอนที่กำลังตั้งสมาธิใช้พลังมุซันก็โดนพวกเสาหลักกระโดดเข้ามาโจมตีซะก่อนนะครับทำให้มุซันเสียสมาธิในการควบคุมเมื่อกี้ไปพอเห็นท่าไม่ดีเพราะว่าไม่น่าจะทำสองอย่างพร้อมกันได้มุซันก็เลยทำลายนาคิเมะทิ้งไปนะครับเพราะว่าไม่อยากจะออกไปสู้นอกปราสาทไร้ขอบเขตแต่ว่าในตอนที่เซลล์ของนาคิเมะยังไม่หายไปโดยสมบูรณ์อสูรเด็กคนนั้นก็ดันปราสาทขึ้นมาจนถึงโลกภายนอกจนได้เรื่องนี้ทำให้มุซันโมโหมากๆนะครับแล้วก็งัดพลังออกมาจนร่างกายของเขาเปลี่ยนไปที่หลังเริ่มมีแส้งอกออกมาเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เริ่มโจมตีแบบจัดเต็มใส่พวกเสาหลักทันทีพวกเสาหลักบุกเข้ามาโจมตีมุซันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าต่อให้โดนเสาหลักเข้ามาประชิดตัวได้มุซันก็ไม่ได้คิดจะหลบด้วยซ้ำเพราะว่าทุกครั้งที่เขาโดนฟันเข้ามาร่างกายก็จะฟื้นฟูทันทีเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นในทางกลับกันพอโดนโจมตีสำเร็จพวกเสาหลักก็จะอยู่ในระยะการโจมตีพอดีนะครับมุซันก็เลยตั้งใจจะจัดการเสาหลักทุกคนไปพร้อมๆกันและในการโจมตีเนี่ยมุซันตั้งใจที่จะใส่เลือดของตัวเองผสมเข้าไปด้วยนะครับมันเป็นเลือดที่มากพอจะทำร้ายมนุษย์ได้แต่มันก็ไม่ได้เยอะเกินไปจนเปลี่ยนคนพวกนั้นให้กลายเป็นอสูรแต่ว่าในตอนนั้นเองพวกเด็กๆในกลุ่มนักล่าอสูรก็เข้ามาปกป้องเสาหลักทุกคนเอาไว้นะครับโดยใช้ตัวเองเป็นโล่มนุษย์เพื่อให้เสาหลักรอดจากการโจมตีไปได้พอสู้กันไปได้สักพักเลือดที่ผสมอยู่ก็เริ่มออกผลนะครับนักล่าอสูรแถวนั้นทุกคนหันไปเห็นทันจิโร่อยู่ในสภาพที่เหมือนกำลังจะทรมานอยู่มุซันปักหลักต่อสู้มานานพอจนเสาหลักทุกคนโดนเขาโจมตีไปหมดแล้วนะครับพิษจากเลือดของเขาทำให้พวกเสาหลักเนี่ยเริ่มที่จะต่อสู้ได้น้อยลงเรื่อยๆแต่ว่าในจังหวะที่มุซันสู้อยู่อยู่ๆก็มีแมวกระโดดมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับที่หลังของแมวตัวนั้นมีเครื่องยิงยาอะไรสักอย่างติดเอาไว้ก่อนที่ยาพวกนั้นจะพุ่งเข้าไปหาพวกเสาหลักที่อยู่ใกล้ๆพอเสาหลักพวกนั้นได้รับยาเข้าไปก็กลับมาเคลื่อนไหวได้เต็มที่อีกครั้งนะครับทำให้มุซันรู้ตัวทันทีว่ายาพวกนั้นเนี่ยมันเป็นเซรุ่มที่ทามโยะทำเอาไว้เพื่อใช้รักษาการทำลายเซลล์จากเลือดของเขาแล้วหลังจากนั้นไม่นานนะครับมุซันก็เห็นดาบของเสาหลักคนหนึ่งที่ใส่เสื้อคลุมลายทางเปลี่ยนไปเป็นสีแดงแต่เหมือนว่าเสาหลักคนนั้นจะตั้งสมาธิมากไปนะครับจนชะงักไปมุซันก็เลยตั้งใจจะเก็บคนหนึ่งให้มันจบๆแต่ว่าเสาหลักคนนั้นก็โดนเพื่อนเรียกสติจนกระโดดหลบไปได้แต่ว่าพอเลือกที่จะกระโดดหลบมุซันก็เลยเห็นโอกาสอีกรอบนะครับเพราะว่าอีกฝั่งไม่น่าจะหลบการโจมตีของเขาเวลาที่ลอยอยู่ได้แต่ว่าก็ต้องตกใจที่อยู่ๆแขนของเขาก็โดนตัดจากใครก็ไม่รู้แถมรอยตัดเนี่ยมันยังไม่เหมือนรอยดาบคาตานะปกติด้วยมุซันพยายามมองหานะครับว่าเกิดจากใครแต่ว่าก็หาไม่เจอจนเขาโดนโจมตีอีกครั้งนะครับทำให้มุซันเริ่มนึกขึ้นได้ว่าใครกันแน่ที่กำลังโจมตีเขาอยู่มุซันเริ่มรู้นะครับว่ามันมีนักล่าอสูรที่ซ่อนตัวอยู่จากมวลอสูรโลหิตของทามโยะพอรู้ถึงที่มามุซันก็ใจเย็นลงนะครับแล้วก็สังเกตสนามรบตรงหน้าอีกครั้งเพื่อตามหาตัวตนของคนที่ซ่อนอยู่จากฝุ่นที่ปลิวอยู่จากเสียงของลมจากการเคลื่อนไหวทำให้สุดท้ายมุซันได้รู้ว่ามีคนมาเพิ่มสามคนก่อนที่จะโจมตีออกไปเพื่อเปิดตำแหน่งนักล่าอสูรสามคนที่เป็นแก๊งเดียวกับทันจิโร่รับการโจมตีเข้าไปเต็มๆนะครับแต่พอมุซันมาโฟกัสกับสามคนนี้ทำให้เป้าหมายที่เขาตั้งใจจะจัดการก่อนหน้านี้เข้ามาโจมตีได้มุซันโดนดาบสีแดงของเสาหลักที่ใส่เสื้อลายพรางคนนั้นฟันจนการฟื้นฟูช้าลงนะครับแล้วหลังจากนั้นอยู่ดีๆดาบของเสาหลักทุกคนที่สู้อยู่ก็กลายเป็นสีแดงกันหมดแล้วในตอนนั้นเองนะครับอยู่ๆเสาหลักที่ใช้ลูกตุ้มก็ตะโกนบอกเพื่อนว่าให้ทุกคนตั้งสมาธิดีๆจะเห็นร่างกายโปร่งใสใช่ไหมแล้วพอมุซันได้ยินแบบนั้นก็เหมือนจะรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังจะรู้ความลับของตัวเองนะครับว่าเขามีหัวใจเจ็ดดวงกับสมองห้าอันมุซันเลยตัดสินใจโจมตีออกมาเป็นวงกว้างที่แรงมากๆนะครับทำให้นักล่าอสูรทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยหมดสภาพกันหมดหลังจากที่โจมตีมุซันเห็นว่ามันมีนักล่าอสูรผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังนั่งขยับไม่ได้นะครับเขาเลยกำลังจะเข้าไปจัดการแต่ว่าก่อนที่จะลงมือทันจิโร่ก็โผล่มาขวางจากไหนก็ไม่รู้ในตอนนั้นเองนะครับภาพของทันจิโร่ตรงหน้าเนี่ยก็ซ้อนทับกับนักล่าอสูรที่เคยเกือบจะจัดการเขาได้เมื่อหลายร้อยปีก่อนขึ้นมาทำให้มุซันเริ่มที่จะหงุดหงิดมุซันโดนทันจิโร่ใช้พลังปราณแบบเดียวกับนักล่าอสูรเมื่อหลายร้อยปีก่อนเข้ามาโจมตีนะครับทำให้เขาต้องสู้ไปแล้วก็ประเมินสถานการณ์ตรงหน้าไป เรื่อยๆแต่ต่อให้พลังจะเหมือนนะครับมุซันก็คิดว่าดาบของทันจิโร่เนี่ยมันไม่ได้รุนแรงเท่ากับผู้ชายคนนั้นแค่ยิ่งต่อสู้มุซันก็ยิ่งไม่เข้าใจตามธรรมชาติแล้วเนี่ยคนเราจะต้องเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆยิ่งต่อสู้นานร่างกายก็ยิ่งอ่อนแอลงในตอนนี้มุซันเองก็คิดว่าทันจิโร่เริ่มที่จะเหนื่อยล้าเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าทำไมการต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งกับทันจิโร่เนี่ยมันยังไม่จบสักทีจนสุดท้ายมุซันก็มารู้ตัวนะครับว่าสิ่งที่ช้าลงมันไม่ได้มีแค่ทันจิโร่แต่ว่ามันเป็นตัวเขาเองด้วยแล้วพอรู้ตัวสิ่งแรกที่มุซันนึกถึงเลยก็คือยาของทามโยะมุซันบังคับเซลล์ในร่างกายของตัวเองเข้าไปถามกับเซลล์ของทามโยะที่ยังหลงเหลืออยู่ในร่างกายนะครับแต่ว่าเซลล์ของทามโยะก็ยิ้มสะใจออกมาแล้วบอกว่าสมองเยอะไม่ใช่เหรอก็คิดเอาเองสิมุซันก็เลยเหลืออดนะครับแล้วก็ทำลายเซลล์ของทามโยะทิ้งแล้วเลือกที่จะอ่านความทรงจำที่หลงเหลืออยู่ภายในเซลล์แทนจนทำให้มุซันได้รู้ว่ามันมียาตัวหนึ่งที่ทำให้เขาแก่ลงไปห้าสิบปีต่อหนึ่งนาทีมุซันตกใจจากผลของตัวยามากๆนะครับเลยลองไล่คำนวณดูว่าตั้งแต่สู้มาเวลามันผ่านไปเท่าไหร่แล้วแล้วพอไล่ประเมินดูมุซันก็สรุปได้คร่าวๆนะครับว่ายานี้น่าจะส่งผลมานานกว่าสามชั่วโมงแล้วเท่ากับว่าตอนนี้ร่างกายของเขาแก่ไปกว่า เก้าพัน ปีรู้ตัวอีกทีทันจิโร่ก็เข้ามาโจมตีอีกครั้งนะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดมุซันก็ยังจัดการกับทันจิโร่ไม่ได้สักทียิ่งได้ยินอีกาผ่านมาบอกว่าอีกห้าสิบนาทีจะเช้ามุซันก็ยิ่งร้อนใจนะครับแต่ว่าในตอนนั้นโอกาสที่เฝ้ารอมาตลอดก็มาถึงจนได้ทันจิโร่เผลอลื่นล้มจนเสียหลักมุซันที่เห็นจังหวะก็ไม่ลังเลที่จะไปจัดการแต่ว่าทันจิโร่เนี่ยก็ยังถูกเสาหลักที่ใส่เสื้อลายพรางคนเดิมเข้ามาช่วยอีกครั้งทำให้มุซันหงุดหงิดขึ้นมาอีกนะครับที่จัดการไม่ได้สักทีพอพลาดโอกาสไปมุซันก็โดนเสาหลักกับทันจิโร่เข้ามาประสานงานกันโจมตีนะครับร่างกายของเขาก็เริ่มจะฟื้นฟูไม่ทันจากผลยาของทามโยะแล้วในตอนนั้นเองที่มุซันต้องตกใจกับร่างกายของเขาอีกรอบเพราะว่าอยู่ที่ร่างกายของมุซันเนี่ยก็มีรอยแผลเป็นโผล่มานับไม่ถ้วนทำให้มุซันนึกย้อนไปถึงผู้ชายที่เคยฝากรอยแผลเป็นนี้ไว้กับเขานะครับที่ต่อให้เวลาผ่านไปเท่าไหร่ฟื้นฟูร่างกายไปขนาดไหนแผลเป็นพวกนี้ก็รักษาไม่หายสักทีเหลือเวลาสี่สิบนาทีกว่าจะเช้านะครับมุซันที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยตัดสินใจที่จะหนีระหว่างทางมุซันก็วิ่งผ่านร่างของพวกคนในหน่วยนักล่าอสูรนะครับทันจิโร่ที่เห็นแบบนั้นก็โกรธมากๆมุซันโดนทันจิโร่เหวี่ยงดาบของเพื่อนๆเข้ามาใส่แล้วก็ประเมินจากสภาพร่างกายตัวเองตอนนี้มุซันรู้ตัวเลยว่าการโดนดาบพุ่งเข้ามาแบบนี้มันอันตรายกว่าการโดนฟันซะอีกแต่ว่าสุดท้ายในตอนที่เผลออยู่มุซันก็โดนเสาหลักที่ช่วยทันจิโร่เอาไว้เข้ามาจ้วงอยู่ดีนะครับผลจากยาของทามโยะทำให้มุซันเหนื่อยล้ามากๆและนี่แทบจะเป็นครั้งแรกที่ร่างกายของเขาเหนื่อยขนาดนี้ตั้งแต่กลายมาเป็นอสูรทำให้มุซันรู้ตัวทันทีว่านี่คือสถานการณ์ที่อันตรายมากๆมุซันเลยตัดสินใจจะกระจายร่างกายตัวเองไปชิ้นเล็กชิ้นน้อยอีกครั้งนะครับแบบเดียวกับที่ทำเมื่อหลายร้อยปีก่อนเพื่อหลบหนีแต่ว่ามุซันก็ต้องตกใจอีกครั้งเป็นรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถจะใช้พลังในการกระจายร่างของตัวเองได้และในตอนนั้นเองนะครับภายในร่างก็มีเซลล์ของทามโยะโผล่ขึ้นมาบอกว่าตัวยาทั้งหมดมีสี่ตัวสามตัวแรกเนี่ยจะทำให้ร่างกายของมุซันอ่อนแอลงส่วนตัวที่สี่เนี่ยก็คือยาที่จะค่อยๆทำลายเซลล์ในตัวของเขาไปเรื่อยๆพอเป็นแบบนี้มุซันก็เลยตัดสินใจโจมตีครั้งสุดท้ายออกมานะครับการโจมตีนี้ทำเอาทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเขาเนี่ยน็อกไปกันหมดทันจิโร่นี่ก็ตัวกระตุกไม่หยุดจากการโจมตีจนขยับไม่ได้มุซันในตอนนี้ที่เหนื่อยล้ามากๆก็เริ่มที่จะวิ่งหนีนะครับร่างกายของเขาย่ำแย่จนใช้มนต์อสูรโลหิตไม่ได้แต่ว่าจนแล้วจนรอดเนี่ยมุซันก็โดนพวกนักล่าอสูรทุกคนกลับเข้ามาขวางทางอีกครั้งทุกคนที่โดนโจมตีไปก่อนหน้านี้เข้ามาทยอยสมทบเรื่อยๆนะครับมุซันโดนผลัดกันเข้ามารุมโจมตีจากนักล่าอสูรทุกคนจนสุดท้ายทันจิโร่ก็ฟื้นขึ้นมาทันแล้วก็พุ่งเข้ามาโจมตีต่อเนื่องอีกรอบนะครับจนซัดมุซันเข้าไปติดกับกำแพงพอเห็นแบบนั้นมุซันก็ตั้งใจจะซัดทันจิโร่ให้มันจบๆไปนะครับเพราะว่าทันจิโร่ในตอนนี้ก็คงขยับมากกว่านี้ไม่ได้แล้วแต่ต่อให้พยายามเท่าไหร่ก็จะมีคนมาช่วยทันจิโร่เอาไว้เสมอนะครับถึงขั้นที่มีเสาหลักมารับการโจมตีแทนทันจิโร่ก็มี จนสุดท้ายพระอาทิตย์ก็ขึ้นจนได้ มุซันที่เห็นก็ช็อกมากๆนะครับสิ่งที่เขาพยายามจะวิ่งหนีมาตลอดเนี่ยมาอยู่ตรงหน้าแล้ว ในตอนนั้นมุซันระเบิดพลังออกมาเพื่อทำลายพื้นที่แถวนั้นแล้วก็ผลักทุกอย่างออกไปนะครับแต่ว่าทันจิโร่ก็ยังดื้อด้านอยู่ตรงหน้าอยู่ดีจนมีเสาหลักคนหนึ่งพุ่งเข้ามาช่วยประคองดาบของทันจิโร่เอาไว้นะครับจนสุดท้ายมุซันก็ไม่สามารถขยับไปไหนได้แล้วเริ่มโดนแสงแดดเผาในที่สุดสถานการณ์ในตอนนี้คับขันมากๆนะครับมุซันรีบมองหาทางเอาตัวรอดมุซันคิดว่าถ้าหดร่างกายไปเนี่ยต้องโดนแดดเผาในพริบตาแน่ๆก็เลยตัดสินใจสร้างร่างเนื้อออกมาครอบตัวเองเอาไว้มุซันกลายร่างเป็นเด็กทารกขนาดใหญ่นะครับเขาใช้กายเนื้อบังแดดเอาไว้เพื่อหาทางรอดแล้วทันจิโร่ที่หมดสติไปแล้วในตอนนี้นะครับก็โดนร่างเนื้อของมุซันดูดกลืนเข้าไปด้วยมุซันในร่างเด็กทารกนี้รู้แล้วว่าเขาน่าจะรอดยากแน่ๆนะครับก็เลยตัดสินใจโอนพลังของตัวเองทั้งหมดไปที่ทันจิโร่แล้วคิดว่าทันจิโร่เนี่ยจะต้องกลายมาเป็นตัวตนที่สมบูรณ์แบบกว่าเขาแน่ๆเพราะว่ามีสายเลือดเดียวกับเนซึโกะที่สามารถทนแสงแดดได้ร่างของมุซันพยายามคลานหาทางเอาตัวรอดจนโดนพวกนักล่าอสูรใช้หลายต่อหลายวิธีพยายามหยุดเอาไว้นะครับทั้งรถชนเอาหนังสือมาทับเอารถไฟมาขวางพวกเสาหลักที่ยังสู้ไหวก็เข้ามาโจมตีพยายามรั้งเด็กทารกคนนี้เอาไว้มุซันเองก็ทั้งโจมตีทั้งมุดดินหนีแต่ว่าสุดท้ายร่างเขาก็โดนรั้งเอาไว้กลางแดดจนขยับไปไหนไม่ได้จนในวินาทีสุดท้ายของชีวิตมุซันก็คิดขึ้นมานะครับว่าเขายอมรับว่าสิ่งที่คางายะพูดเอาไว้มันถูกต้องสิ่งมีชีวิตทุกอย่างจะต้องจากโลกนี้ไปสักวันหนึ่งสิ่งเดียวที่เป็นนิรันดร์จริงๆก็คือความมุ่งมั่นในการทำอะไรบางอย่างของคนเราเท่านั้นเพราะว่าต่อให้เป็นเขาเองตอนนี้ก็ยังต้องจากไปเช่นกันมุซันเข้าใจเรื่องนี้ด้วยตัวเองอย่างแจ่มแจ้งนะครับแล้วก็ร้องไห้ออกมาก่อนที่ร่างของเขาจะค่อยๆสลายไปอ๋อแล้วถ้าใครอยากรู้เรื่องราวของนักดาบที่เกือบจะจัดการกับมุซันได้ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับกดดูกันต่อได้เลย